สวัสดีครับ พบกันในคลิปนี้นะครับ เมื่อวานเราไม่ได้เจอกันเนาะก็ วันนี้เรามาพบกัน นำเสนอข่าวสารของพี่แอฟทักษอรนะครับแล้วก็นนกุชานนท์ด้วยเนาะ ก็มี คำถามจาก เอฟ ซี แฟนคลับชาวด้อมนะครับ คุณแม่เนาะในส่วนของ ในใน ในไลน์นะครับก็ก็พูดคุยกัน ผมก็ ก็มีบ้างนะครับออกความคิดเห็นในส่วนของความรู้สึกนะแล้วก็ มุมมองต่างๆด้วยนะครับ ส่งความคิดถึงถึงกันนะพอดีคุณแม่บอก อย่างในทุกวันก็ คิดถึงนะครับนนนนกุลพี่แอฟนะ ยิ่งช่วงที่แบบเงียบๆกันเนี่ยก็ ไม่มีรูปคู่หรือว่า ไม่มี โมเมนต์ คู่กันงานคู่อะไรอะไรประมาณนี้ก็แบบ เอฟ ซี แฟนคลับชาวด้อมแล้วก็คิดถึงนะครับ ก็เข้าใจครับเข้าใจความรู้สึกเนาะ เปิดมาช็อตแรกกันก่อนนะครับ ตรงนี้ในส่วนของ In Post ล่าสุดของพี่แอฟทักษอรนะครับใน ไอ จี เนาะ อันนี้ผมจะ insert เป็น อ่าเป็นภาพนิ่งนะครับอ่า จะจะต่อกันเนาะนี่ครับ นี่ครับก็เป็นช็อตคู่กันกับน้องปีนะน่ารักมากๆนะครับมีแคปชั่นประกอบนะซึ่ง In Post นี้ก็เป็น In Post ที่ อ่าต้องเรียกว่าเป็น ถ่ายโฆษณาด้วยนะเพราะว่าพี่แอฟก็เป็นพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์คนสวยพรีเซนเตอร์หลักของ Breeze เลยนะครับนะต้องบอกแบบนี้นะครับ แคปชั่นประกอบใน In Post ครับเอาใจสายแป้งเด็กกันหน่อยค่ะนี่ Breeze เขาออกสูตรใหม่ Breeze สูตรเข้มข้นนะนี่สูตรอ๋อสูตรเซรั่มเข้มข้นนะครับกลิ่นแป้งเด็ก and Peony หอมละมุนอ่อนโยนแบบแป้งเด็กจริงๆนะซักง่าย ขจัดคราบหนักซักยากตั้งแต่ครั้งแรกที่ซักเนี่ยพร้อมกลิ่นหอมละมุนอ่อนโยนที่ติดทนนานถึง สี่สิบห้า วันเลยนี่ เป็นกลิ่นที่แอฟกับน้องปี ชอบมากนะ นี่อยากให้ทุกคนได้ลองนะครับก็ ซื้อกันได้นะครับลอง สัมผัสกลิ่นหอมละมุนนี้นะเป็นสูตรใหม่ของจากทาง Breeze นะ Breeze Excel นะครับ ก็จัดไปครับผมนี่เป็น In Post ที่ผมจะ ขึ้นขึ้นเป็นเป็นช็อตเป็นช็อตไปเนาะ ก็ อัปเดตล่าสุดนะครับส่วนของ In Post ของพี่แอฟครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับในส่วนของ อ่า Story จี ของนนกุลครับ เดี๋ยวเรามาต่อตรงนี้เลยครับ ในส่วนของ Story จี นะครับก็ มี Story จาก True ดี ที เอช นะครับแชร์เข้ามานะเตรียมพบประปรากฏการณ์ สืบสวนสุดลึกลับ นี่ก็เป็นรู้สึกจะเป็น ผลงานล่าสุดของนนกุลนะครับ ก็ติดตามกันเนาะนี่ True ไอ ดี Original อ่า นนกุลแชร์เข้าสตอรี่นะครับก็อัปเดต งานกันล่าสุดเนาะก็ประมาณนี้เลย อย่างเพราะว่าเมื่อวานก็ไม่มีในสตอรี่นะแล้วก็มี เพิ่งเพิ่งจะมีอินโพสล่าสุดก็คือ ถ่าย โฆษณาบริสนี่แหละก็คือเป็นอินโพสที่พี่แอฟลง ในใน ไอ จี เลยนะครับถ่ายคู่กันกับน้องปีนะก็น่ารักใสๆครับ มอบความสวยกันประมาณนี้เนาะขอทุกคนมีความสุขนะครับ ผมเข้าใจความรู้สึกนะว่าช่วงที่แบบเขาทั้งสองเงียบๆกันอาจจะไม่ได้เห็นโมเมนต์คู่เนี่ยแต่เขาก็ เขาเรียกว่าไงเป็นอ่ามีความสัมพันธ์เป็นความเป็นส่วนตัวของ เขาทั้งสองอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติที่เราอาจจะคือเราไม่ได้เห็นตลอดนะก็นานทีจะได้เห็น ผมก็จะนำเสนอ ประมาณนี้นะตามตาม ข่าวสารอัปเดตล่าสุดที่มีนะครับขอบคุณที่รับชมครับพบกันคลิปต่อไปครับ